โอเค สวัสดีครับ ผม Zed Cat วันนี้ก็จะมาเล่นเคนแชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เล่นเป็นเคน jungle อ่า rune ก็จะใช้เป็น rune damage ทั่วไปเนี่ยแหละ ส่วน mastery ก็เป็น Thunderlord นะครับ โอเค มาพร้อมกับ New Skin Soul Hunter เคนจัดไป ทีมันก็มีเคนเหมือนกันนี่หว่า แต่เรามี skin เนาะ เราไม่ต้องไปกลัว <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเคสลิน mid โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เจออาเซียด้วย รู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีสองร่างนะครับ ก็คือร่าง Darkin กับร่าง Shadow Assassin ร่างร่างมันจะเปลี่ยนร่างได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยครับ stack ตรงเนี้ยเต็ม The Dark The Darken Sight เนี่ยครับก็คือการทำ damage กับอีกฝ่ายก็คือการการโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยแหละครับก็คือถ้าเราโจมตีมันจะได้หลอดสีขาวๆมา ถ้าเต็มก็คือจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็น Darkin กับ Shadow Assassin ได้ ก็คือเกมหนึ่งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็สามารถกลับมาเปลี่ยนได้ที่เนี่ยที่บ้านนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เปลี่ยนในป่าเงี้ยอันนั้นไม่ใช่ แล้วก็เวลาเปลี่ยนร่างเนี่ย skill มันก็จะแตกต่างกันไปก็คือร่าง Darkin เนี่ย skill สองจะเป็น knock up ส่วน Shadow Assassin skill สองจะเป็นใช้เงา ใช้เงาแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ก็คือปกติแล้วถ้าเราใช้ skill สองอ่ะเออมันจะขยับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นร่าง Shadow Assassin ก็คือเรียกเงาออกมาแล้วก็ใช้ skill สองแล้วก็สามารถขยับได้อิสระ skill สามก็รู้ๆกันอยู่เดินทะลุกำแพงแม่งโคตรโกง <laughs> ulti ก็สิงร่างนั่นแหละ โอเค ตอนนี้ที่บ้านผมก็ฝนตกค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ <laughs> นั่นแหละ ฝนตก <laughs> ดูนะ ถ้าเราใช้ skill สองเราไม่สามารถขยับได้เห็นปะเออ skill สามเนี่ย ถ้าเราทะลุผ่านกำแพงเราจะได้เลือดด้วยนะ เดี๋ยวทำให้ดู แบบเนี้ยเนี่ยถ้าเราทะลุผ่านกำแพงเงี้ย มันจะเปิด vision แล้วก็ได้เลือดด้วย โอเคฆ่ามัน บวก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 เรียบร้อย first blood ตกเป็นของเคน เห็นป่ะ ถ้าเรา gank ได้หรือว่าทำ damage เนี่ย เราจะได้หลอดสีขาวๆมาเก็บ stack skill มันค่อนข้างที่จะเคลียร์ minion ง่ายเหมือนกันนะ เคนมันอยู่ล่าง เฮ้ย เคทลินกลาง solo queue โคตรโหด แม่ สมแล้วที่เลเวลเจ็ดอ้าว solo queue อ่ะ โอ้โห เลือด <laughs> เลือดเกือบเต็ม เฮ้ยใจเย็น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  โอ้แฟดแฟดถอยถอยถอยเคมา รอดปะวะนะ ไม่น่ารอดแหละ เลสแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวไปบนไปบนไปบนดีกว่ามันมันมันบวกกัน มันบวกกันโคตรบ่อยเลยเลนบนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยรอรอรอ รอรอรอ รอ ulti มันหมดก่อน มาดิ หืมทะลุกำแพงไปละ โอ้โหดู stack ดู stack โอ้โหเต็มละสามารถเปลี่ยนร่างเป็น The Darken ก่อนนะแต่ผมว่าผมจะเล่นเป็น Shadow Assassin อะ รอต้องรออีกสักสามนาทีแล้วกัน ผมจะแปลงร่างเป็น Shadow Assassin จะไม่เล่น Darken ตอนนี้ เฮ้ยเอาได้เอาได้ต่อได้ต่อได้ เฮ้ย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 มันไม่ได้มาคนเดียว นอเฮ้ยต่อได้ เอาสิมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยต่อได้ต่อได้มา double kill ไปดิโอ้โห เดี๋ยวได้ของป่าแล้วออกเป็นของป่า ออกเป็นของป่าสีฟ้านะครับ เฮ้ยเห็นปะ เดอะ Darken กับ Shadow Assassin ผมว่าผมเป็น Darken ดีกว่าตอนนี้ โอเค แปลงเป็น Darken เลยแล้วกัน Darken เนี่ย skill มันจะเป็น knock up นะครับผมโอ้โหดูดูท่าแปลงร่างโอ้โหโคตรเท่ โอเค ออกเป็น ผมจะออกเป็นสาย Black Cleaver นะครับ สายออกกึ่งแท้งหน่อยอ่ะกึ่งแท้งอ่ะโหดเพราะว่าตัวเนี้ยมันตีแล้วได้ดูดเลือดด้วย ตีแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย ดูนะดูท่าสองนะจากปกติเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยจากปกติจะ แค่ slow นะอันนี้จะกลายเป็น knock up โหเลนล่างเอาวะ เอาวะ ผมว่าผมต้องไปล่างแล้ววะ ชืบเอาดิเอาดิโอ้โห โหได้ double kill อะ เมื่อกี้ฮอกมาโดนป้อมยิงก่อนนะไม่งั้นผม smite แล้วก็ได้ double kill แล้ว ฟาบโอ้โหท่าสองแม่งโคตรแรงเหมือนเหมือนกับ skill หนึ่งไซออนเลย แต่ skill ไซออนมันต้องชาร์จนะอันนี้ไม่ต้องชาร์จอะมาถึงปล่อยเลยอะ แม่งโคตร โอ พี เฮ้ยนี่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  เล่นอาเซียเล่นอาเซียซะหน่อย let's go เดี๋ยวลงมา มาเด้ มาเด้ เอา มาเด้ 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 ฟาบอือหือฟาบโอ้โห unstoppable เฮ้ยเฮ้ยเลนบนวะ ผมกำลังไปซ้อน น่าจะได้นะเฮ้ยมันหิวเปล่าวะโอ้โหมันหิวเสร็จกูงานนี้ มันหิวเหรอหิวเหรอฟาบเรียบร้อย เรียบร้อย dominating ดึงดึงไว้ดึงไว้ ฟาบโอ้โห double kill <laughs> ดาเคนนี่ก็โหดนะผมว่า แล้วก็ เป็น skill knock up แบบว่าโคตร โอ พี ดูนะดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดู skill knock up มัน ฟาบโอ้โห นี่มันไซออนชัดๆโอเคผมไปเอา blue ก่อนดีกว่า up หนึ่งเต็มก่อนนะครับแล้วก็ up สองตาม ไปดู blue ดีกว่า blue มันยังอยู่หรือเปล่า นั่นแน่ยังอยู่ซะด้วย เฮ้ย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 เข้าล่างเข้าล่างเข้าล่าง โอ้สิงล่าง สิงล่างไม่ทัน เฮ้ยอยากได้บูอะ มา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  ซูมปูมโอ้โหอาเซียมาบังให้นะไม่งั้นไม่รอดละ ถ้าเรเน็กตันไม่มานะตะกี้มันแฟดได้แหละผมเลย ulti ไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไร ปล่อยมันไป <coughs> ชืบชืบอือโอเคกลับบ้านละได้ Black Cleaver ยังโอเคผมจะออกเป็น เอ่อ สายแบบกึ่งแท้งหน่อยนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะบาง ออกเป็น Black Cleaver แล้วก็ Sterak's Gage นะผมจะเล่นสายนี้สายแบบ โคตรถึก ไม่ได้ถึกแบบโคตรถึกอะเออแบบ พอมีเลือดอะแต่แบบว่ามีทั้งเลือดทั้ง sustain ทั้ง damage ครบเครื่อง อ้าวอ้าว อื้อหือนี่ก็ดันไม่สนอะไรเลย รอรอรอเดี๋ยวผมไปช่วย โอเคเลนล่างผมไปได้ผมไปได้ผมไปซ้อนได้ โอ้โห ตัวแม่งโคตรเกรียน ฟาบ ถอยดีกว่าถอยดีกว่าเอาเอาไหม อือหือ legendary รอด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 โอ้โหไม่รอดว่ะ shutdown เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ <laughs> โดน shutdown จนได้ เมื่อกี้มัน flash exhaust ได้แหละโอ้โห ไม่เป็นไรคุ้มคุ้ม ผมออกมาเป็นนินจาทาบิแล้วกันรู้สึก เอ ดี มันจะแรง โอ้โห เอาวะ โอ้โห นี่ไงดูความเกรียน <laughs> กดตาใส่เลย เมื่อกี้ถ้ามันไม่มี spell นะเราไม่น่าจะเสียอะไร เฮ้ย มันดันป้อมกลางคืนวะ โอ้โห ป้อมบนเลือดเหลืออย่างเยอะ ดันสิลูก เฮ้แม่งเดินทั่ว map ละ ฟาบ อือหือ พึบ อือหือ เคลียร์ creep ได้สอง skill ปูม โอ้โห เคสเลนเดดไฟอ๋อ เคสเลนสายเจาะเกาะนี่หว่า โหดนะผมว่าแรง แรงแค่ ulti <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ยังไงพ่อหนุ่ม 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 ฟาบ ฟาบ โอ้โห แฟด เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห มันแฟดนี่หว่า เดี๋ยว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  เอ่อ ฟาบ ฟาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ พูดเล่น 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย รอดรอด โอ้โห รักคันอีกแล้ว โทษโทษหิวไปหน่อยวะ <laughs> อันนี้ผมหิวเองแหละ <laughs> แม่งไปหิวในป้อมมัน เคมันออกของอะไรวะเนี่ย อ๋อ Thornmail ชิ้นเล็กนี่หว่า item ใหม่ Thornmail ชิ้นใหม่ โห เคสลีน ความฟรีนี่มันอะไรกัน ฮัลโหล ความฟรีนี่มันอะไรกัน ปาบ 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 สิ่งล่าง สิ่งล่าง ปาบ ปาบ ความฟรีนี่มันอะไรกัน ปาบ โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห ทีมมันฟรีไง เฮ้ย มามามา เอ้ยเอ้ย โชแกตมา เมื่อกี้เรเน็กมันมา โชแกตไม่มานี่หว่า โอ้โห แหม ตายฟรีสามตัวเลยนะเนี่ย โอ้โห shutdown จนได้ นี่เลย กัดกัด เอ้า ว้าว ชะลาการแม่งหนีโชแกตไม่งงเลย เฮ้ย คาม่า โอ้โห เลือดเหลือสิบ เห็นอยู่นะตะกี้ ดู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  ดูดูดู <laughs> แล้วก็ไม่ได้ น่าสงสารวะ โอ้โห มา เป็นแท้งมาทีหลังแล้วก็ไม่ได้คิวเนี่ยนะ ดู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  ถอยถอยถอยตายแล้ว โอเค ดีละ เลิก เลิกโยน เลิกโยน ผมโดน damage เยอะไปตะเกีย ความหิว นี่มันอะไร ไม่ใช่อะไรหรอก ผมตื่นมาอาตอนเช้าไง ผมไม่ได้กินข้าวเช้า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ double kill ได้ไง เฮ้ยผมว่าผมไปเอาคอกมาดีกว่า มา ตัวมันเป็นตัวดักเก็บ เอ ดี ซี ชั้นดีเลยรู้ไหม โหลคอกมา เจ้าอยู่ไหน ป้าบป้าบป้าบ ulti สิงล่าง ฟึบเรียบร้อย <laughs> ตัวไม่โคตร โอ พี ถอยดีกว่า ดูดูดูเดินทะลุกำแพง มีวอร์ดไหมไม่มีเหรอ เฮ้ย โอ้ยอาเซียมา ไม่ไหวมั้งผมว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เพนเพนเพนถอยดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวถอยถอย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เคมาเดี๋ยวมาห้า ผมกลับบ้านไปออกของแบบ เอ้ยผมเปลี่ยนใจละผมจะไม่ออกแล้วละผมจะออกเป็นไททานิกไฮด้า เออนี่แหละ โอ พี แล้วเวลาเนี่ยถ้าใช้ skill สามเนี่ยมันจะวิ่งไวด้วยนะ วิ่งโคตรไวเลย โอเค เฮ้ยเขาอยู่บนกันหมดว่ะมามังกรเร็ว ล่อออกมาล่อออกมาตรงนี้ล่อออกมา โอเค ตาล้างจะสุดเรียบร้อย อ้าวยังไง จังหวะนี้ดาเคนครับดาเคนปะทะดาเคนโหไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเคเปิดติแล้ว ลุยเอา เอา นี่ไง สิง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 ล่าง เรียบร้อยเดินเดินเข้าพุ่มต่อ เรียบร้อย โอ้โหอันตีของมา โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียว รอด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  โอ้ยเกือบตาย สวยงามเพื่อนๆ อ้าวฝนหยุดตกแล้วนี่หว่า ดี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  ดูดูดูถ้าโอ้โห เดินเข้ากำแพงแบบอือหือโคตรเท่ดูดิ กี่กำแพงวะเนี่ย ได้ป้อมบนด้วย เดินทะลุกำแพง โอ้โหนี่มันยมทูตชัดๆ ว้าว โอเคกลับบ้านแล้วจะออกมาเป็นอะไรดีวะ สโตริเกตแล้วกัน นั่นแหละ สายกึ่งแท้ง จะออกเป็นด้านเวทก็คือ สปิริตวิเศษ สุดยอดสายนี้มัน สายแบบ off tank เพราะว่าถ้ามันไม่มีเลือดเงี้ยมันเข้าไปใน fight มันโดนแป๊บเดียวตายอ่ะมันบาง นอกจากว่ามันจะแบบแรงจริงๆมีของแบบ burst ตีทีเดียวตายอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็เลยออกมาเป็นสายนี้ เนี่ยแล้วก็ skill หนึ่งมันสามารถข้ามกำแพงได้นะชึบ โอเค แล้วป้อมละ เฮ้ยเขาบวกกันแล้ว ผมมาแล้วเอาเอาหลอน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  หลอนหลอน เข้าไป ฟาบโอ้โหแฟดกันใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมถอยกันดีกว่า โอ้โหเขาเมายิงฟรีเกิน เกือบตายดูดิเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ออกแข็งผมว่าผมตายแป๊บเดียวตายเนี่ย ดันบนให้ทุกคน ดันกลางไปเดี๋ยวผมไปดันบนเหนือ โอ้เคทลิน mid lane meta ใหม่ unstoppable แล้วเนี่ย โอ้ดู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  <coughs> Shutdown โอ้โหปูม โคตรแรง เอสจังหวะนี้ต้องเอสได้อินฮีแล้วแหละ เนี่ยสามารถข้ามทะลุกำแพงเล็กๆน้อยๆด้วย ว้าว ดู ซี เอส ผมดิ ซี เอส ผมสองร้อยยี่สิบเจ็ดของมันหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่เลยผมจะเลเวลสิบแปดละ นี่นี่แหละคือความแตกต่างของ skin เอ้ยไม่ใช่ละพูดเล่นพูดเล่น <laughs> อันนี้ผมก็ อันนี้ผมก็อะไรนะเติมซื้อเอง เปย์ตัวเอง <laughs> นานๆทีครับผม ซื้อมาเป็นแพ็คคู่เลยมันลดราคาด้วยแหละเออถ้าเราอยากได้เรามาซื้อที่หลังเนี้ยมันแพง เลเวลสิบแปดแล้วมา มาเลเวลสิบแปดแล้ว <coughs> เฮ้ย ไปบวกทำไม เพื่อนไม่อยู่มามามาบาลอนเนือมา บาลอนสิครับจังหวะนี้ ไม่มีสมัยนะ โหโชแกตไม่คิดจะมาช่วยแท้งเลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า อ้าว ไปละ <laughs> มาดิ มาดิ เป็นแค่ support ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ อ้าวอ้าวงงงง ป้าบ เรียบร้อย ใครมาโหวตยอมอะไรแถวนี้วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาเซีย อาเซีย สวย นี่นี่ต่อได้มา ฟาบมา มา มา กูแทงหน่อย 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 โอ้โห ฟาบ สมัย อี เรียบร้อย ฟาบ โอ้โห โชแกตเอาไป มันโหวตยอมทำไมวะงง <laughs> ไปเอ็นนี่ก่ะ เอ็นเลยก็ได้ ผมว่าเอ็นเลยดีกว่า เลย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  เอ็นเอ็นเอ็น ดูดูเดินทะลุเน็กซัสเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มามาบวกเหรอ ฟาบโอ้โหยังไม่ทันได้บวกเลย ไปไหน ไปไหนสิงล่างก่อนสิงล่างก่อน ปิดชีวิตชืบเรียบร้อย unstoppable เลยวะ เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนหมด ไปแล้ว เพื่อนตายหมดนี่หว่าอะไรยุ่งอะไรไปละฟึบท่าหนีก็โคตรง่าย ดูดิ <laughs> มีทั้ง knock up มีทั้งอะไรเนี่ยโอ้โห สารพัดโกง โอเค ผมกลับบ้านไปออกของได้ full item มาแล้ว ออกมาเป็นสปริตพิเศษแล้ว หืมโคตรกึ่งแฮงเลย มา full item ดูเลือดดูเลือดสามพันเจ็ดอะโอ้โหไม่ธรรมดา เมื่อกี้มันจะ end ได้แล้วแหละแต่แบบว่ามันบ้าคิวกันไปหน่อย เอ้ยเลนล่างมัน ไม่รู้ตัวว่าอ้าว ยังไงยังไงยังไง อ้าว ulti ว่าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยช่วยด้วยโอ้โห มาเยอะเกิน ยิงยิงเพื่อน เอาโดดเข้ามาอย่างนี้ก็สวย นี่นี่นี่คอกมาคอกมาเออเหอ ตอนแรกผมเห็นคอกมาอยู่ล่างนะผมเห็นแค่อาเซียตัวเดียวเออผมว่าป้อมเหอะเอ็นดีกว่า ออกมาเป็นโฟเซนมันเล็ต นี่แหละ เลือดสามพันเก้าโอ้โหเลือดสี่พันเลยนะเนี่ย โชเกตเลือดสี่พันหกเออคิดดูดิดูเลือดผมโอ้โหโคตรถี่ หลอดเลือดโคตรถี่เลย เอ็นเอ็นเอ็นเถอะเอ็นเถอะ โอเค จี จี แล้วแหละ
An ally has been slain.
อ้าว ยังเหรอวะ <laughs> นึกว่าจะ จี จี แล้วโธ่เอ้ย อะไรของพวกนี้เนี่ยพิมพ์ จี จี ผมก็นึกว่าจะแบบว่าว่าเออเนี่ย จบเกมแล้วยอมแพ้แล้วอะไรวะเนี่ย แม่งก็ยังยังไม่จบวัดโถ อันนี้ยังไม่ได้ออกยาที่มันเป็นพลังชีวิตนะเนี่ยถ้าไม่งั้นเลือดสี่พันกว่าละ เฮ้ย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 ผมว่าเอาเคไหมเคเคเคแหลม เคแหลม ฮัลโหลจระเข้ ไปไหนไปไหน ฟาบ ฟาบ ไปไหนมีสโลอ่ะ เออ อ้าว แบบนี้ก็สวย โอ้ โดนขัดแต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไร ฟาบ knock up สอง knock up สองสิงล่าง เอ้า ดูฮอกมาโอ้โห เดี๋ยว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  หัวดาคิวแบบงงไม่ไม่มีใครเอาฮอกมาเลยตะกี้ฮอกมายืนยิงฟรี เข้าสู่โหมด late game ก็ดีจะได้รู้ว่า late game ตัวมันเป็นยังไงโอ้โหดูดูดูฮอกมายิง อะไรเนี่ยโชแกตมันออกของอะไรเนี่ยทำไมบางบาง ฟาบเรียบร้อยมา มามึงมา เรียบร้อยเรียบร้อยเอาเนี่ยแหละ <coughs> จากเกมง่ายๆกลายเป็นเกมยาก เฮ้ยมันมาว่ะ มันมีสมัยนะเนี่ย ซึ่งเราไม่มีสมัยแน่ใจเหรอ <laughs> จะดีเหรอ เจอรัด เจอรัดแบบง่ายๆปูมกูว่าแล้ว <laughs> ก็บอกอยู่ว่ามันมีสมัย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโหดูแล้วก็ เฮ้ยได้อยู่อ่ะแล้วก็โหได้อยู่ มา เฮ้ยได้อยู่ อ๋อดีกว่า โหมีมีป้อมด้วย เดี๋ยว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  มันเข้าไม่ได้อ่ะโหยิงโคตรแรงเลย <laughs> โอ้โห โอเคโอเครู้เรื่อง มันเอาไม่ได้ไงคือ อืมพูดเหมือนมันก็เอาเอาง่ายประหยัดแท้งทำเฮียอะไรกันโอ้โห พูดไม่ดูตัวเองเลย ก็คือคนอื่นน่ะพยายามพยายามจะเอาอะไรนะ ฮอกมาแล้วแต่แบบดูแบบมันยิงดิ แป๊บเดียวละลาย เฮ้เคลินเดินไปตายแล้วโทษทีมเนอะยังกับมึงไม่ตายกูเอา damage มาจากไหน โอ้โห เถียงกันละได้เลยโอเค จี จี ครับผม เป็นเกมที่ มีทั้งต้นเกมแล้วก็ late game จี จี โอเคครับผมแล้วก็มาเล่นตัวใหม่เรียบร้อยแค่นี้แหละบาย
I am everywhere.
That's a lot of pressure.